Story สโนน้อย Channel สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะในช่อง Story สโนน้อย Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานกุ้งกันค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเนี่ยค่ะมีกุ้ง กุ้งที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยค่ะ เอาเปลือกเขาออกเรียบร้อยแล้วก็ เอาขี้ออกผ่าหลังเอาขี้ออกค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีในส่วนของมะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะ หั่นแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาดำค่ะ มะเขือพวงค่ะ หัวกะทิค่ะ หางกะทิค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงเขียวหวานค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ แต่ถ้าใครจะใส่เฉพาะพริกแกงเขียวหวานก็ได้นะคะ แต่พริกแกงเผ็ดเอามาใส่เพื่อ ให้สีเขาสวยขึ้นค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่เผ็ดขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่ค่ะ อันนี้ก็จะมีใบโหระพาใบมะกรูดค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่น ไว้ใส่เพื่อความสวยงามค่ะ ในการปรุงรสเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แต่ถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสก็ตามความชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะ นำหัวกะทิเทลงไปค่ะ ใช้เป็นหัวกะทิผัดเครื่องแกงให้แตกมันค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กะทิหอมมากเลยค่ะ ถ้าเราใช้กะทิในการผัดมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน แต่ถ้าใครเร่งรีบก็คือใช้น้ำมันได้เลยนะคะ หอมเหมือนกันค่ะ กะทิก็แตกมันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพริก แกงลงไปผัดเลยนะคะ ใส่ไปลงไปทั้งสองอย่างเลยค่ะ ผัดพริกแกงมีสีสวยแล้วเดี๋ยวเราเติมหางกะทิลงไปได้เลยค่ะ หางกะทิเติมลงไปให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเทใส่หม้อกันค่ะ ใครจะใช้ผัดกะทิในหม้อเลยก็ได้นะคะ แต่นี่ใส่กระทะให้ดูเพราะว่าจะได้มองเห็นชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันก่อนเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ ปรุงรสชาติตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเขาเดือดอีกรอบนึงค่ะ จะเอามะเขือใส่ลงไปค่ะ ถ้าน้ำไม่เดือดเราเอามะเขือใส่ลงไปมะเขือเขาจะดำนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่มะเขือค่ะ มะเขือเขาจะได้มีสีสวยไม่ดำค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายกับเกลืออย่างละนิดหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากที่ตบมือนะฮะ ชื่นใจจริงๆนะฮะที่ได้มีโอกาสมาทำการแสดงในวันนี้พี่น้องชาวท่าเสด็จสุพรรณบุรีกาญจนบุรีชัยนาทอู่ทองหนองขามบ้านคาดอนคานะครับแล้วก็เจ้าภาพหลายๆสถานที่คณะกรรมการจากเขาหงนะน้องสุรภาทั้งนั้นเลยแล้วก็น้องกุ้งมาจากโพธารามนะครับคุณสนธยาป้าจินดา จากดำเนินสะดวกแล้วก็แฟนๆหลายสถานที่โอ้ยพี่ท่าเสด็จเล็กสารยา แล้วก็เล็กท่าเสด็จโอ้ยมากมายแทนที่จะเอ่ยทั้งหมดงานนี้สงสัยสว่างกันพอดีเลย นะฮะขอบคุณมากนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้วันนี้แฟนๆจะเห็นว่าทีมงานเรายิ่งใหญ่อลังการ มากขึ้นนะ
น้ำแกงเขาเดือดแล้ว เราเอามะเขือใส่ลงไปเลยค่ะ
เพื่อแฟนๆจะได้สนุกสนานกันได้เต็มที่ เหมือนเช่นวันนี้นะครับขอบคุณเจ้าภาพที่หามาเล่นแก้บนให้กับเจ้าพ่อเทพารักษ์ที่ท่าเสด็จสุพรรณบุรีแห่งนี้ ครับผม
เทคนิคที่ทำให้มะเขือไม่ดำก็คือต้องให้น้ำแกงเดือดค่ะ ให้น้ำแกงเดือดแล้วเราถึงค่อยใส่มะเขือลงไปค่ะ แต่ถ้าเราน้ำแกงไม่เดือดเราใส่มะเขือลงไปมะเขือเขาจะดำนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบสุกมากสุกน้อยนะคะ ชอบสุกมากก็ต้มไว้นานหน่อยค่ะ ไม่ชอบสุกมากก็ไม่ต้องต้มนานค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอากุ้งใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใส่โหระพากับมะกรูดลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วแต่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานกุ้งของเราสุกแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สีสันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ